อีควันความแสบความแสบแม่หมีมบางพอไหมนมนบังก็ไม่มีเป็นตะกุยเหลือไลนี่นะเป็นตะไม้เลยโอ้ขนาดพอไหมกำเดงแห่งมัมนใช่ไหม อบ,บอกกินลูกบอก,กินกินดจิตคอมขั้นตอนทามีตดคือเอาเอาเปลือกนันออกก่อนนะครับงั้นโอ้โอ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 

<Nes> Ôi. Sao con mà nó ăn. Ô. Con. Ăn lần nữa. Bữa này อ้าอว้าวเป็นเครื่องประดิษฐ์เดี๋ยวกินให้ชันกินให้ชันเนอะเป็นเครื่องบดเดี๋ยวันนี้บดอย่างเดียวพ่อกินโบราณลูกถ้าพ่อกินก่อนพอกินโบราณพอกินโบราณแล้วปิดบ้านปิดบ้านง่ายอยู่บ้วน เบ้ม่ทองเหี้ยบูตันดีเจ็บบ่สหม,ส,มส้มไุเฮ็ดแนี่ยไรจะกินเองได้ยังมากวนได้ สบายดีพี่น้องกินพี่ควรพี่น้องมาพี่ควนพี่น้องก็กินเมดน,นี่พี่น้องนี่แก้วปลาแดกแก้วปี่ดอกปี่แหลกจากจับประซักปากเซนมุม ียวคแบ,บแสส่นเนอแซ่บเนะอ่งกเนี่ยมกินไห้ Ở bố bố hết bố hết về mẹ về về mẹ đó.

bụi hey quên, nó xồm nó xồm, gìn bù lại, đồ gìn bù lại, nó nó nè, nè แกอปอกครับพี oh, morning, ่น่องโอ้กินโมได้มันสมอยู่กินโมได้มันสมกินไม้สุก่นอไม้สุกตัวงาี้าน่

นนกินโบลายด้วยกิน,นเก็บย่องอยู่ด้วยไอ้กินกกนุบันนุบันกิอน,นอะไรเลยจังแซบ่บนี่นี่นบิางวิธีกิน<ม>ปอก,อ,อกแก้วออกเลยกินเกี๊ยมันเลยอ่ะ <c oughs> นี่นี่จำให้มันรูปบนนีนะ่แล <c oughs> ้วกันยามมันแตกในมไมแตกออกจากกันนะวม บ่บาา่มันแตกไปมาคิ้วออกมาต่ะมาให้มันออกจากกันแบบคน้คนๆเขาก็ไปแดงกินไม่สุดมันมีครังบูกินกับเจาหเลยบุเสียอุ้ยหม้นาะว้ามยิบมอ้บ่บ ก็อยนะู่อะไรผักแตงผางง่ามีหมักจองศพลูกหัวแม่ย เป็นเดือดกินแต่สีเลยนคาย่ไนออกมาโองยเฮ้ยไม่น่าคันเดือดกเขียนมันบุกินบุได้มันบลมีสีดบรต้องกินเด้อใครเอามาคือเกล้วแก่น่ะเห็นบลมิซ์แผลอ่ะมินม้นแผลแก่นออกว่าว่าของแม่เนี่ยเดี๋ยวแม่จับก่อนเดี๋ยว เบ้ว่าทปอตัวหายเบนอว่นี่นี่นี่ิิมบไร้นี้เทียบถองอยู่บอว่าคิมขึ้น่กินู้สึกขผมอะไปไปยำมันนั้นบ่ะยำในมันแตกพี่แค่ยำในมันแตกมันฝาดมันขม ย้ำแบบอันนี้นะแบบมันออกจากกันจนี่งจริง<อ>แบบบอกมันจะว่าน,น,น้นมนานม,นม,นมันมืนมันบว่าย้ำเขาแกนเตะยานมันแบบนี้เลยคือคนคนเขากับแกนคนในป่าเขาแก่นบันต้องคืนนะใครออกใครออกอืออ้มอืม้ม พุ่งม,มือเหรอฝ่ามาเตะจับปลสซักพูดได้น,นึกว่าอะลาสีก็คเ,คเคยเห็นเขาขายอยู่เห็นปาดเจ้านะฝ่าสับปีหนี่งของกระสุนของยางมาเอากระสุนเก็บใหญ่ถึงใหญ่ละครับปัดต้องเสาไฟต้งอย่างแพงนี่กัน 嗯嗯嗯。嗯 mm. หน้าเล้วเราไปสอ,กก,นนปก,ก,อกกินมาันนีไป,าาปก,กินกิมน่ปลนงงปูยาตายายปลาจินมันดกันาเราคินบกจองบขยง่ย่เี<อ>เียงมาจา่มาอยู่่อยยังเคเห็น ผมมักก่อนไหมบินใหม่ฝันมกักแค่ม,าม,ามาองมันมักจบบินหลายมันเจ็บท้องมูลแรงมูลได้น้อยอีกแล้วกู็อ,อืมองอมเอาละ่ะบ่วบ่วอัน่าแล้วมาจองก <มา S 1> ็ได้ความรวบวันนี้ก็ไมีขายออกเลย 没，得可搞，阿妈家辛苦了。 กินเดี๋ยวไปจกกนแสบได้จำเป็นแซบแซบจำจำจำเมื่อไห้่เมื่อไหมีน้ำมามีน้ำชาดุคจับคับคับเปลี่ยน

ที่ขี่หมดขี่อะไร